ซาแมนธาเธอไม่มีงานไม่มีการทำใช่ไหมจ๊ะขออะไรเนี่ยขอมั่นได้ด้วยเหรออุ้ยมันจะไวเกินไปนะ ยังดีกว่านะตอนนี้เราเนี่ยอยากได้เลื่อนขั้นนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้มันหยุด เออวันนี้มันหยุด ไปเดทกันหน่อยไหมเราอะยังไม่เคยชันรถเลย เดี๋ยวนะไปที่อื่นกัน เฮ้ยซาแมนธาเธอไปไหนร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านท่านใกล้บ้านคุณร้านของเราเอง <laughs> ไปไหมซาแมนธาไม่ได้หรอไปคนเดียวหรอ ทำไมเดินอ๋อเดินข้ามทางม้าลายนี่คือทางม้าลายเหรอ เฮ้ยเฮ้ย มีคนโปรยเสน่ห์กับเราเว้ย เดี๋ยวนะจันยา no เฮ้ยมันจะดีหรอไม่ดีนะเราจะลองมาจีบเขาไหม กล่าวหาว่าตดเงี้ยลองแกล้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 งจีบซาแมนธาอยู่บ้านโดนด่าตายแน่เฮ้ยถ้าซาแมนธามาแถวนี้ตายแน่เลยแถวนี้มีเพื่อนซาแมนธาไหมเนี่ยไม่เอาพอพอเราแค่ลองเชิงเฉยๆ แต่ว่าเราจะมาซื้อน้ำหอมซื้อสิบอันเลย ผมชอบซื้อน้ำหอมมากซื้อหลายๆอันเลย <laughs> เงินเราเยอะป่ะวะ ซื้อหลายๆรอบเห็นปะ อ่า อันนี้น่าจะสี่สิบกว่าหลอดแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองฉีดให้เพื่อนๆดูฉีดน้ำหอมโปรยเสน่ห์นะครับ แค่นี้ก็มีคนแบบว่า หลงเสน่ห์เราด้วยเห็นปะเนี่ยคิดถึงเราเหรอเฮ้ยแม่มดสายขาวต้อนรับดิ โว้ว เราเจอแม่มดสายขาวครับ พระเจ้าจอร์จคุยกันครับเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสิเราสามารถขอให้เขาสอนให้เราเป็นพ่อมดได้ด้วยนะเนี่ย ยังไม่เคยลองเป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันสามารถทำได้งั้นเราจะสร้างความสัมพันธภาพกับเธอไว้ก่อนแต่ว่าเราจะไม่จีบนะเป็นเพื่อนกันก็พอนะครับ เออเว้ย มาพูดคุยกันยาวๆเฮ้ยกอดกันยังไม่ได้ไม่เอาคุยเล่นคุยเล่นคุยเล่นปะสร้างความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันนะฮะอุ้ยเอ้าไม่ชอบเหรอมาคุยกันต่อสิจะไปไหนเอ้า คุยเรื่องผู้หญิงไม่ได้เหรอคุยเรื่องซาแมนธาเธอไม่ไม่คุย คุยพูดเรื่องงานอดิเรกได้ไหมเกี่ยวกับการทำอาหาร เธอชอบทำอาหารไหมครับผมทำอาหารปะให้ของขวัญเฮ้ยให้ของขวัญเพื่อเรามีอะไรปะ ให้คอมพิวเตอร์เลยอะเอาไปเล่นไม่รู้ว่าที่บ้านเธอมีคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะแม่มด <laughs> นี่ ดีใจเปล่ามีอะไรอีกอะแต่ว่าวันนี้เราคงพูดคุยกันได้ไม่เยอะมากเนาะไว้คุยวันอื่นแล้วน่าจะสามารถติดต่อกันได้แล้วนะครับเวลาเรากดโทรศัพท์ เล่าเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไปเราให้คอมเธอไปเราก็จะมาพูด อันนี้ใครนักต้มตุ๋นไม่คุยด้วยหรอกมาคุยกับแม่มดเธอชื่ออะไรนะ PB ว้าว คุยต่อครับโอ้ยมืดแล้วอะว้าวอ้าวหายไปไหนอุ้ยตรงนี้มีหลอดเพื่อนขึ้นแล้วครับผมเฮ้ยเอาไปวูวามยังไงอันนี้เราไม่ได้สั่งนะครับโน่จะไปกดเขาได้ไงเราเพิ่งเป็นเพื่อนกันนะ อ่ะแต่ว่าคุยกันติดเขาเรียกว่าอะไร คุยกันถูกคอนะครับ เดี๋ยวพอก่อนนะเราคุยกันมาทั้งวันแล้วเดี๋ยวไว้เราติดต่อไปหาที่หลังนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาซื้อโทรศัพท์กันดีกว่านะนี่โทรศัพท์มือถือครับอ่ามีเครื่องเล่นเกมด้วยนะนี่นี่ครับตู้โทรศัพท์นะครับซื้อเคลื่อนที่แบบนี้เลยโคตรสะดวกอีกอย่างหนึ่งที่อยากซื้อก็น่าจะเป็นเกมบอยนะครับนี่ซื้อเลยฮะ ปึ๊บโอ้โหโคตรไฮเทค มาเดี๋ยวเรามาให้ทิปพี่คนนี้หน่อย <laughs> โอ้ยก็คือร้านนี้ผมเป็นคนสร้างเองนะครับทำคลิปอยู่ในช่องนะครับชื่อว่าสร้างพื้นที่ส่วนกลางนะครับร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณนะครับอันนี้ผมเป็นคนตกแต่งสร้างเองหมดเลยนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากร้านสะดวกซื้อแถวๆนี้แหละ <laughs> นะเป็นแบบว่าอยากให้มันครอบคลุมทุกอย่างนะครับซื้อเสื้อผ้าได้ด้วยนะครับเล่นเกมซื้อพวกผักผลไม้นะครับผมของเข้าตู้เย็นได้แล้วก็เป็นร้านอาหารในตัวนะครับก็ดีเดี๋ยวเราจะมาซื้อเสื้อนะครับอยากได้เสื้อใหม่เอาเป็นชุดทั้งชุดทั้งเซ็ตเลยกันเฮ้ยอันนี้เป็นแบบมีรอยสักด้วยไงเฟี้ยวดีว่ะเฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่นะใส่ตะกร้าไปครับ ใส่ตะกร้าไป อันนี้ชุดสงกรานต์ปะเผื่อจะหน้าร้อนยัง เฮ้ยไม่มีหน้าร้อนนี่ว่าผมปรับให้มันไม่มีหน้าร้อน <laughs> เออเฮ้ยอันนี้ดูภูมิฐานดีซื้อไปซื้อให้ซาแมนธาสักชุดหนึ่งนะครับอุ้ยอันนี้ซาแมนธาใส่น่าจะเหมาะนะครับแล้วก็กางเกงนี่ฮะเราซื้อให้ซาแมนธานะครับชุดหนึ่งแล้วก็มีกางเกงนะครับแล้วก็ของเรานะครับรวมเป็นหกชิ้นพันสองด้วยกันไปซื้ออุ้ยมีแต่คนแบบว่า บนหัวเนี่ยคิดถึงเราว่ะ มันนินทาเราเปล่าวะหรือว่าผู้หญิงคนนี้ชอบเราแต่ว่ามาเป็นเป็นแฟนกัน เรานี่เสน่ห์เยอะนะเนี่ยมีคนอยากทำความรู้จักผมเห็นเขายืนอยู่นานแล้วเราหุ้ยทำมานเป็นคนขายกาแฟได้ด้วยสั่งกาแฟดีกว่ามา ขอสั่งกาแฟหน่อยครับดูดิเนี่ยบนหัวเนี่ยมีแต่รูปเราอยู่บนหัวเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย ดูตอนเขาทำกาแฟนะครับโอเคเอสเปรสโซ่ครับดูดิเนี่ย อะไรวะไม่เคยเจอเราเหรอมานั่งชิมกาแฟชิวๆนะครับผมซาแมนธาไม่ได้มาด้วยงงมากโอเคเราเหลืออะไรปะซื้อของเข้าบ้านไหมซื้อพวกวัตถุดงวัตถุดิบไหม ซื้อของเข้าตู้เย็นนะครับอ่ะไป เพราะว่าเราก็ทำอาหารเป็นด้วย อ่าจ่ายเงินแล้วเรียบร้อย มีอะไรอีกไหมเอ่ยตรงนี้ซื้อโทรศัพท์เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าซื้อโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งดีกว่า นะครับเดี๋ยวให้ซาแมนธาอีกเครื่องหนึ่งโอเคซื้อไปไปครับกลับบ้านกันเถอะขับกลับบ้านฮะอ่า เมื่อกี้มันคือเวลาที่เราไปพื้นที่ส่วนกลางกับเวลาที่อยู่ที่บ้านมันต่างกันนะครับผมก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้แบบซิงกันไว้ใครเนี่ย เดี๋ยวก่อน เอาของมาใส่ตู้เย็นอ้าว ทำไมมีสองตะกร้าล่ะแล้วเราซื้อมาเยอะเหรอมันเลยมีสองตะกร้าเดี๋ยวนะเก็บด้วยเก็บด้วย ทำไมตรงนี้เก็บไม่ได้วะเดี๋ยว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 เอาออกมาทิ้งเลยแล้วกันโอเค ซาแมนธาผมซื้ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ของขวัญซาแมนธาก่อน นี่ครับ เราซื้อเอ้ยเดี๋ยวให้น้ำหอมด้วยดีกว่าโทรศัพท์อยู่ไหนวะนี่ครับเรามีโทร <laughs> เรามีมือถือสองเครื่องนะครับให้ซาแมนธาหนึ่งนะครับแล้วก็น้ำหอมให้ซาแมนธาสักสองขวดแล้วกันนี่ นี่ครับ ผมให้ของขวัญคุณนะครับนี่ เท่านี้ซาแมนธาก็จะได้โทรศัพท์มือถือแล้วนะฮะ <laughs> โอเคคือโทรศัพท์มือถืออะโอ้ยโอ้โหสวีทกันทุกวันเลยถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือนะครับก็กดที่ตัวแล้วก็เนี่ยเห็นปะโทรศัพท์แล้วก็สามารถโทรได้นะครับบริกงบริการฉุกชงฉุกเฉินได้หมดเดี๋ยวเรามาใช้ห้องน้ำก่อน อ่ายืนฉี่อย่างงี้เลยฉันไม่ได้ข่าวคุณนานแล้วนะ <laughs> PB PB โทรมาว่าแต่เรามีโทรศัพท์บ้านอยู่นี่หว่า เดี๋ยวนะไปเล่นเตะบอล รับสายที่ใครโทรมาวะ no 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 เรามีโทรศัพท์ส่วนตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวโทรหา PB หน่อยแล้วกัน นะฮะเดี๋ยว PB งอนนะครับคุยกันสักหน่อย เราจะได้เรียนเป็นพ่อมดด้วยแต่ถ้าเราเรียนเป็นพ่อมดเราจะสามารถทำงานได้อยู่ป่าวะงงมาก เดี๋ยวต้องลองดูนะครับเป็นพ่อมดด้วยแล้วก็ เป็นอาชีพการเมืองด้วยนะครับเพื่อเราจะมีความสามารถพิเศษอะไรเพิ่มขึ้นนะฮะ ตอนนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เรามีทักษะอะไรบ้างนะครับบุคลิกภาพตัวนี้เลอะเทอะเหรอไม่ใช่ การแสดงออกควรจะเยอะนะในสายอาชีพการเมืองนะครับต้องเยอะหน่อยซามันท่าถูกกอดอย่างโรแมนติก โอ้ยโหซามันท่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยมาย้ายมาอยู่กับเราเลยไหม <laughs> สวีทกันทุกวันหาเพื่อนซีสุด love นี่แหละซามันท่าต้องเป็นเพื่อนซีสุด love วันนี้เป็นวันหยุดเรานะครับก็จะฟรีๆหน่อยนะโหเรามีเพื่อนเยอะเหมือนกันนะครับ เราจะมาดูตรงไหนวะนี่นี่นี่ นี่ดูค่าความสัมพันธ์นะครับว่าเราเป็นเพื่อนกับใครบ้างตอนนี้ อันนี้คือแบบสุด love แล้วอยู่แล้ว แล้วก็แม่มดคนนี้นะครับเจ็ดสิบสี่นะเดี๋ยวค่อยโทรหานะครับบอกเลยว่าตอนนี้ซาแมนท่านะครับโหครอบคลุมทุกอย่างเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งความหลงใหลนะครับคู่รักแล้วก็เพื่อนซีสุด love นะฮะความรักโอ้ยอ๋อเป็นเพื่อนซีสุด love กับซาแมนท่าอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวเรา หาเพื่อนซีอีกคนนึงแล้วกัน ก็น่าจะเป็น PB นั่นแหละใช่ไหมเธอชื่อ PB เออฟีบีไม่ใช่ PB ฟีบี้ อ่า อ่าดีนะมากดดูก่อน เรายังไม่ได้จ่ายค่าไฟใช่ปะ เอาเฮ้ยบินอยู่นี่ครับชำระนี่แปดสิบแปดเหรียญ ซาแมนธาเธอมานอนกับฉันเลยไหมมัวแต่สวีทกับซาแมนธานะครับลืมหาอะไรให้ทานเลย เอ่อเป็นเสิร์ฟหนึ่งมาเสิร์ฟอาหารเย็นนะครับสปาเกตตี้มา มาซาแมนธาเดี๋ยวเราจะทำอาหารให้กินโอ้ยโดนมีดบาดเลย เรามีทักษะการทำอาหารอยู่สองขีดเองนะมา ซาแมนธากล่าวว่าคุณเชิญฉันมาเพื่อใช้เวลาค่ำที่นี่แต่คุณไม่ได้ให้ฉันนอนหลับพักผ่อนเลยฉันจะไปละอ้าว เออไว้เจอกันนะซาแมนธาเออซาแมนธาไม่ได้นอน คือตอนแรกเราก็คิดว่าเอ้ยอ๋อเราต้องเป็นคนบอกลาซาแมนธาเองนะให้ซาแมนธากลับบ้านนะครับ พอเราใช้เวลากันแบบทั้งวันซาแมนธาก็จะเหนื่อยไม่ได้นอน ซึ่งเราก็แห้วอีกแล้ว <laughs> ทำอาหารจะได้กินกันสองคนก็เลยไม่ได้กินเลย ซาแมนธาบ่ได้กินเด้อ งั้นเก็บ ใส่ตู้เย็นก่อนนะ ทำความสะอาดไว้นะครับผม โอเคตอนนี้กี่โมงแล้วห้าทุ่มกว่านะครับผม มาออกกำลังกายสักหน่อยนะครับไม่อยากอ้วนนะ คือถ้าเกิดเราทำอาหารอร่อยแล้วก็ยิ่งกินเยอะๆมันจะอ้วนได้นะครับเดี๋ยวนะโอ้ยเอาเอาโดนไฟช็อตอีกแล้วไม่โอ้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 โดนไฟช็อตโอ้ยอย่าตายนะอย่าตายอย่าตายอย่าตายว้า โอ้ my god เออเอ้ย เดี๋ยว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 อ้าว อ้าวไม่มาแล้ว ฟีบี้มาหาเราแล้วสวัสดีจ้านี่คือเพื่อนของเราอีกคนหนึ่งนะ มาคุยกับเธอเราจะมาทำความสนิทสนมนินทา <laughs> นินทาใครวะเนี่ย ฟีบี้บอกไม่นินทาเขาทำไม แม่มด อะไรแม่มดขาวผู้แสนดีนะ นะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นยศของเธอนะแม่มดขาวนะครับ เดี๋ยวขอใช้ห้องน้ำก่อนนะ โอเค ดูออร่าของแม่มดขาวเสียก่อนโคตรดีอ่ะแม่มดสายดำจะมีออร่าเป็นสีเขียวเออ ซึ่งอันนี้สายขาวนะครับมาเดี๋ยวเรามาทำความสนิทสนมกับเขาให้เยอะๆก่อนละกันนะฮะ เล่นอะไรกันดี นินทากันเยอะๆเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้เราจะดูความสัมพันธ์อ่าเฮ้ยทำเป็นท่าจะลดลงได้ไงวะ แต่ของเธอนี่แต่ชื่อจริงเราเราจีบได้ป่าวะลองจีบดูไหม จีบได้ไหม
Garpalon. Akmashvivabo.
ว้าว จริงๆห้ามจีบนะเนี่ยคือมันขึ้นอย่างเงี้ยคือจีบแต่มันไม่ดีนะ
Igor.
เฮ้ย no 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 มันทำไปเองนะไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าบูบามชมเชย คือมันต้องได้เท่าไหร่วะมันถึงจะมีเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่า ถามให้ของขวัญให้ของขวัญดีกว่า มาให้ของขวัญเราจะให้น้ำหอมกับเธอแม่มด นี่เลย เอาไปเลยครับนี่แปดสิบห้าแล้วนะครับชักชวนตะเพิดกอด
Kushinda pai pai.
คุยกันมาก่อน คุยกันไปเรื่อยๆครับคุยกันไปเรื่อยๆวุบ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  หุ้ย อันนี้เดี๋ยวนะ หมาป่าหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ
Igatoshi.
หมาป่าหรือเปล่าหรือเป็นหมาปกตินั่นไง มันเข้ามาแล้วแล้วมันก็มาพังไม่ชอบคุยธรรมดาด้วยนินทาแต่นินทาคนชอบ ป่าเธอได้เวลากลับ
Frida.
bye bye อ้าวกอดได้เฉยบอกลาอ๋อบอกลากอดได้โอเค แล้วก็เราเอาบินมาทิ้งไว้ตรงนี้ทำไมวะ นี่ครับเธอกำลังจะกลับไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันเนี่ยมันมีหลอดตรงนี้อยู่ อุ้ยบินไปแล้ว อ้าวอะไรวะ ชำระหนี้ด้วย ฟืบ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวแล้วนะฉันดีใจที่ได้ใช้เวลาเพื่อทำให้ซิมคนนี้กลายเป็นเพื่อนของฉันจะต้องทำให้เราสนิทกันยิ่งขึ้นนะครับผม อันนี้มันขึ้นสัญลักษณ์อันนี้น่าจะจีบไม่ได้นะครับแต่เราจะจีบทำไมเราไม่จีบแบบเรามีซามันธาอยู่แล้วนะ แต่ว่าซามันธานอนหรือยังวะเที่ยงคืนแล้วนี่หว่าเราก็ควรจะนอนเหมือนกันนะครับ มานอนกันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปทำงานต่อนะครับ ไฟทุกดวงไฟทุกดวงไฟอัตโนมัติมาเฮ้ยมา ฝึกอ่าฝึกฝนการพูดนะครับมาเราซ้อมการแสดงออกดีกว่า นะครับ
Jim?
ก่อนนอนมาฝึกการแสดงออกเผื่อจะได้เลื่อนขั้นนะครับแต่วันพรุ่งนี้เราต้องทำงานแล้วนะอ่า
Dual.
มาได้คะแนนเพิ่มแล้วมานอนกันต่อเถอะโอ้ฝนตกเฉยเลย อ้าว โอ้ยเช้าพอดีเลยเหรอเดี๋ยวเราขอขับถ่ายก่อนนะครับ ขับถ่ายให้เรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำนะฮะ เดี๋ยวรถจะมารับเราแล้วแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะขับรถไปทำงานเองนะเรามีรถนะครับ เออเฮ้ย เราต้องมาไอ้นี่ด้วยโอ้รถมารับแล้วแต่ว่าเราจะขับรถไปเองนะวันนี้ขับรถไปทำงาน อ่านี่ขับไปทำงาน เดี๋ยวไปเจอกันที่ทำงานครับพี่ ผมไปเองวันนี้ นี่ต้นไม้ของคุณมีสภาพดีมากวันนี้พวกมันไม่ต้องการดูแลเอ้าแม่บ้านมาท่าเดิมเลยปวดหัวก็ถือถังขยะมาปึ๊บเทเข้าไป เรียบร้อยเรามาดูการทำงานของแม่บ้าน ฟื้บติดตามชีวิตแม่บ้านนะฮะ นี่ล้างโถส้วม ขัดขัดถูถูขัดขัดถูถู เลิกงานแล้ววันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราดูซิว่าเราจะได้เลื่อนขั้นหรือเปล่านะ ดูซิดูซิ ติด ว้าว ได้เลื่อนขั้นแล้วนะครับผมตอนนี้เรากลับมาเป็นเด็กฝึกงานแล้วเรียบร้อยนะครับเริ่มจากการวิ่งงานให้กับผู้ควบคุมเมืองซิมซิตี้และพยายามที่จะก้าวขึ้นไปสู่การส่งข้าวให้นายกเทศมนตรีนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับเราเคยเป็นแล้ววันเดียวแล้วก็โดนลดขั้นมาเลยนะครับผมก็ ตอนนี้ทำงานเก้าโมงถึงสามโมงเหมือนเดิมนะฮะโอเค เยี่ยมมากเลยพี่เจฟเรากลับมาตำแหน่งเด็กฝึกงานแล้ว เยี่ยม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  ข่าวดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะโทรหาซาแมนธาอุ้ยลืมซื้อเฟอร์นิเจอร์เพิ่ม ไอหมาตัวนั้นที่เราคิดว่ามันเป็นเพื่อนเราแต่มันมาทำร้ายโซฟาของเราได้ลงคอ <laughs> โทรหาซาแมนธาสุดที่รักของเราก่อนนะครับเชิญมาสิเธอว่างไหมจ๊ะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้อ่าซาแมนธานะครับ มาหาเราอยู่เรื่อย ซาแมนธามาแล้วจ้าซาแมนธาเธอ มา ซาแมนธาอยู่ไหนวะอย่าบอกนะไปเล่นบอลอยู่หลังบ้านอุ้ยโอ้โห ไม่ได้เจอกันกี่ชั่วโมงเอง โอ้โห ไวไฟเหลือเกินเฮ้ยทำอะไรอ่ะ อ๋อคุยกัน <laughs> คุยกันเรื่องอะไรซาแมนธาไปไหนวะ เอ้า เราหนีนอนเหรอเราหนีนอนเนี่ยซาแมนธาก็หนีกลับไปแล้วอะไม่น่าทำอย่างนี้เลย โอ้โห นานๆทีพลังงานหมด อาบน้ำไปอาบน้ำก่อนนอนไปอาบน้ำก่อนนอน อาบน้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาฝึกพูดเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะครับ เพื่อนๆเห็นหลอดไหมหลอดมันกระดิกนะเนี่ยใช่ปะ ดูก่อน อุ้ยกระดิกกระดิกผมกำลังเพ่งดูอยู่อ่า ตื่นเช้าทุกวันเลยเก็บที่นอนให้หน่อยนะ เดี๋ยว หิวปะหิวนิดนึงไงอยากจับผีเสื้อเอ้ยหิ่งห้อย ไม่ใช่ผีเสื้อ นี่ฮะสามารถจับหิ่งห้อยได้ด้วยงึบนี่แน่โอ้ จับหิ่งห้อยใส่โหลนี่นะ ได้ไหมโอ้โห เจฟไม่ต้องมาทำงานวันนี้ได้ไหมได้หิ่งห้อยสักตัวไหมเจฟ ไม่ได้หรอ ไม่ได้สักตัวเออโอเคครับวันนี้วันหยุดของเรานะเออเราอยากไปไอ้นี่อ่ะเราอยากไปพักร้อนพอดีเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราทำอาหารเช้ากินก่อน ขนมปังปิ้งปะ วันหยุดเรานะครับวันนี้มาทานขนมปังปิ้งกันก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวนะไมโครเวฟเรายังไม่ได้ใช้เลยอ่ะอ่า มันพังตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่อยากซ่อมเองว่ะกลัวไฟช็อตยังไม่มีทักษะซื้อใหม่แม่ง <laughs> save save ไปก่อนนะครับอ่าเอาเป็นนี่ระบบดีไม่น่าจะพังง่าย มาทานอาหารก่อนครับโอเค ผมว่าเราวันนี้มันหยุดใช่ไหมเราไปพักร้อนกันดีกว่านะครับมา ชวนซาแมนท่าไปด้วยดิ จองตั๋วพักร้อนเลยนะครับ เอ๊ะเราสามารถพาใครไปได้อีก PB ไงฟีบีไปด้วยไหม PB ไปวันนี้แหละ เราจะได้ไปสานสัมพันธ์เอ้ยพูดผิดซาแมนท่าเป็นแฟนเราแต่ว่า PB เป็นเพื่อนเราฟีบีอ่ะไป PB หรือฟีบีไปด้วยกันครับต้องไปเกาะชิกกี้นะครับเราอยากไปพอดี เราเลือกโรงแรมไม้บ้าน อ่าหรือว่าโรงแรมชิกกี้บีชอุ้ยนี่ติดทะเลเหรอรีสอร์ทปาล์มคู่บังกะโลอุ้ยบังกะโลก็ดีน่าจะเป็นห้องแยกนะครับเป็นเป็นหลังเป็นหลังเออแต่โรงแรมก็ดีนะครับโรงแรมไม้บ้านเอานี่ดีกว่าติดทะเลนะครับจัดไปดิ โอเคไปฮะ รถกำลังจะมา เดี๋ยวนะโอ้โหทำไมนายมาใส่บินทุกวันเลยอะ บ้านเราใช้ไฟเยอะขนาดนั้นเหรอ งง มามะ ได้เวลา อ่ารถสนามบินมารับแล้วนะครับผมเตรียมตัวนะครับขอบคุณมากครับแม่บ้านวันนี้ที่มาดูแลบ้านเรานะครับระหว่างที่ผมไม่อยู่ก็มาดูแลบ้านให้ด้วยนะนี่ครับ เราจะไปสนามบินกันแล้วไปเจอกันที่เกาะชิกกี้ โว้ถึงแล้วครับเพื่อนๆนี่ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมของเรากรุณาเลือกห้องนะครับผมตามจำนวนที่คุณต้องการโดยคลิกที่ประตูโอเค อ่าเลือกห้องสวีทได้ตามใจชอบตามใจฉันนะครับเฮ้ย เรามาดูรอบๆโรงแรมกันดีกว่า นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผม แพนกล้องมาโอ้โห ใหญ่มากนะครับสวยงามมากฮะตอนนี้ โรงแรมอุ้ยมีเขาเรียกบาลโคนี่นะครับนี่เป็นติดทะเลชายหาดนะครับ โว้วหุ้ย แสงสาดส่องลงมา น่าจะเป็นฝีมือของฟีบี้ครับดูดิ ฟีบี้เสกคาถาอยู่นะครับให้อากาศแจ่มใส โว้วและนี่ก็คือแม่มดขาวนะครับฟีบี้เป็นเพื่อนกับเราเองนะครับพามาเที่ยวด้วยนะครับนาง นางเราจีบนางไม่ได้หรอกไม่ต้องกลัวว่าเราจะกิ๊กกับนางนะ ซึ่งเราเป็นเพื่อนกับนางนี่แหละอยากจะแนะนำให้รู้จักกับแฟนเรานะอุ้ยอันนี้คือสัตว์เลี้ยงคู่กายของฟีบี้ เดี๋ยวนะเราอยากให้เธอรู้จักกับแฟนเราอะชักชวนให้ความบันเทิง พูดคุยพูดคุยกับซาแมนธาหน่อยนะ เดี๋ยวนะ อ้าวไม่ได้เหรอเธอไม่อยากคุยกับซาแมนธาเหรอ มา เดี๋ยวผมขอดูภายในโรงแรมนะครับอันนี้ต้องมาเช็คอินที่นี่ใช่ไหมซึ่งโอ้นี่ไงห้องนะครับผม เราต้องจองห้องผมว่านะเราอะ ต้องจองเผื่อฟีบี้ด้วย มีกี่ชั้นปะ ข้างบนมีชั้นหนึ่งนะครับ ข้างบนมีเตียงกี่เตียง ห้องนี้ห้องสวีทมี นอนได้สองคน อันนี้ก็คนละห้อง โอ้โหได้แบบอยากได้ห้องข้างบนมากเลยอ่ะเพื่อนๆ เพราะอะไรรู้ป่ะ มันมีนี่ฮะระเบียงฮะ โอ้โหเขาเรียกว่า Sea View with Balcony นะฮะ ก็คือมันเป็น Sea View อะทิวทัศน์ทะเลนะครับ แล้วก็มีระเบียงด้วยตรงนี้ นั่งทานอาหารกันได้ โอ้โห เอาไว้เรามาฮันนีมูนกับซามันธาเดี๋ยวเรามาอีกดีกว่าโรงแรมนี้นะครับ ผมว่าน่าจะประทับใจอยู่ ซึ่งห้องที่เหมาะสมกับเราสามคนนั้นคือห้องนี้ฮะ เออ นะครับ เราก็นอนกับ ซามันธานะ แล้วก็ให้ฟีบี้นอนเตียงเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คอินครับ